วิธีการตั้งค่าท่าทางสัมผัสแบบเต็มหน้าจอนะครับ ก็คือเราจะเอาปุ่มข้างล่างสามปุ่มออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือจะเอาสามปุ่มนี้ออกนะครับ วิธีทำนะครับ ให้มาที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนมานะครับ มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อยู่อันนี้นะ แล้วก็มาที่การแสดงเต็มหน้าจอนะครับ อ่า มันเขียนไม่ได้ก็กดเข้าที่แสดงเต็มหน้าจอเลยนะครับ แล้วกดด้านขวานะครับ ท่าทางสัมผัสแบบเต็มหน้าจอ ถ้าครั้งแรกนะครับ มันก็จะบอกให้เราเรียนรู้ เรียนรู้คืออะไรก็คือ มันก็จะสอนว่า อ่ะ ปิดก่อน มันก็จะสอนว่า ถ้าเราปัดจากข้างล่างขึ้นข้างบน จะเป็นการทำอะไรนะครับ ถ้าทำผ่านมันก็จะขึ้นคำว่ายอดเยี่ยม อย่างนี้นะครับ ปัด ปัดจากด้านล่างและหยุดชั่วคราว ยอดเยี่ยม ปัดไปทางขวาจากขอบ เป็นการกดย้อนกลับนะครับ หรือปัดไปทางซ้ายจากขอบ ก็เป็นการย้อนกลับเหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีวิธีการใช้ท่าทางของเครื่อง Xiaomi นะครับ ฉันทำเสร็จแล้วก็ปิด เท่านี้เองครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาสังเกตนะครับว่า ปุ่มข้างล่างสามปุ่มมันจะหายไปแล้ว เวลาใช้งานมันก็จะรู้สึกว่าเต็มหน้าจอดีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าวิธีการของคนที่ใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ โอเค สำหรับคนที่ใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ มาที่ Setting แล้วมาที่ตัวนี้นะครับ Additional Setting นะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่า Full Screen Display นะครับ อันบนนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญ กรณีที่เราต้องการแบบใช้แบบปุ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดู ถ้าเราต้องการจะใช้แบบปุ่มนะครับ แล้วเราไม่ถนัดปุ่มซ้ายขวาให้มันสลับกันนะครับ ให้เรากดตรงนี้ มันก็จะสลับกันเห็นไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ